อืม
ถ้าเมื่อใดเจ้าน้องจะมาขอเลยก็มาขอเลยก็เมื่อพร้อมกันอีก
เอาแล้วบาด
อืม
อาโกยก็กินข้าวบ่ทันได้อิ่มครับก็บ่ไล่ลงอัน เตียงก็ย่างไปเลย
อื
เออ
มาเลยโทษ
มาเลยเครียด
ม
ดินกระบอนเนาะ
เลยเนาะ เครียดบ่เลย
ตุจานคน
เอ้าของเว้ากันคักแน่เลยว่า
นั่นใดๆ
อะไรว่าอยากไปเนาะ
อืม
เออจังไปนั่นฉันค่อยสิไปไปชัง
เอาแล้วอยากไป อืม
น้ำมันรถก็
แม่นนะประตูเอ้ย
สี่ห้าสิบพันพุ่น
เออ
ก็ซื้อขนม
อืม
อืม
ไปให้ลูกมันอีก
นั่น
โอ
อืม
เออ้
เออ
มีแต่เชียร์กับเชียร์ดินะ
เอ
เอาแล้ว
เออ
อ
เนาะ
ถึงเงินให้ลูกมันก็ถึงให้แม่ถึงให้มันแล้วคงขนมมัน
อืม
อ่า
ชุบบักใหญ่นั่นห้าสิบพันพุ่น
อืม โอ้
โอ
โอ้
ว้าโต
้
ขนมมัน เป็นใจทางในหนา
อืม
อืมอย่าไปเจอทางใน
ชุบบักยาวนะเออ
ขนมขนมยังเสมอขนมยัง
อืม
ฮู้จะบ่
ขนมขนมหมูยอ
มัน
เออ
เออมันไม่ไข่บ่เพื่อว่าเป็นยังเข้าใจทางในน่ะนะ
ใส่ใส่หมูยอ
เออเออ
แม
นั่นแหละ
่น
หวานหวานนั่น
นั่นแหละ
แม่นกินแล้วบ่หวานขึ้นตาเลยแต่มีความหัก
ขนมมันนั่น อืม
อืมสมควรมีความรักบ่
อืม
สื่อไปหัว
อันนั้นล่ะ
สรุปแล้วทางประตูมีแต่เชียร์อย่างเดียวเนาะ
โอ้ย อืม
ค่ะ
จางเป็นผู้สาวกันได้ บอกกันทางไหนอยากไปไปแล้วบ่ปิ่นปิ่นคำปิ่นคำว่า
มาตัวกันทั้งอ้อม อ๋อ จำกันกับอัน ทิศอัน อ่องอันหาชื่องัวแล้ว
อืม
อืม
อยากได้งัวเนาะอยากได้งัวงามงัวแต่งามมาลีว่าฉัน
อืม
เออเต็งเขาขี้ข้านอย่างไปเพื่อเบิ่งงัวเต็งว่าฉัน พูดเลยอยู่ทิศแคมบ้านดงไห้คนไหน
โอ
อันบอล้งัวผู้เจ้างัวนั่น
โอ้
โอ้
อืม
อืม ไป ก็บ้ายขึ้นรถแล้วก็ทิศอ่องแล้วมีรถนั่นผู้ไปชื่องัวน่ะ
เออ
อันผู้อันว่ามีงัวนั่นบ่มีบ่มีรถบ่
เออ
บ่มีรถ
มีหยังย่างมา
โอ
มาเอาห้องไม้น้ำเฮานี่
้
โอ
โด้ย
อืมยังขับรถถงมาเลยบ่น่ะ
วันนี้ทิศอ่องเมื่อส่ง
มาส่งเลย
<laughs> เอาโกยเมื่อฮอดแล้วเด้ว่าท่านงัวนั่นเขาจะขายนั่น
เออ
เออ
เออเออเออ
อ๋อ ไปเบิ่งแล้วโอ้โหงัวเฒ่าคือที่แม่นแต่แต่มันยังน้อยปรากฏว่างัวตัวนั้นน่ะ
โดย อืม โดยโดยโดย
จนมันเฒ่างัวน่ะก็ดี
โดย
อันนี้แล้วว่าฉันทิศออกมาเล่านี่นะมันมันขึ้นมาแต่บนมา
อืมกลับมาประตูอีก
มานี่อีกแล้วของตัวเองก็จะขายงัวนั่น
อืม
อืม
โดย
อาโกยมันว่าชัดค่อยเมื่อยครับเมื่อยน้ำบักอันนี้ว่าฉัน
ก็หมูส่งแล้วเนาะ
เนาะ
มันเป็นอะไร ไปเบิ่งงัวนั่นจ้อยทั้งจ้อยทั้งโอ้ยงัวเฒ่ามันว่า
อืม
อืม
อยากได้บ่อยากได้อัน สักหมื่นปลายผู้ใดหมื่นกว่าบาทผู้ใดงัวน่ะก็ดีเออ
งัวเฒ่าหันใด โอ้
เออเนาะ
ดู
อาโกยมันว่าตายแล้ว
โดย
โอ้ยมันว่าจะมันต้มกูคักอันนี้ก็ดี
อืม
แต่ว่าบ่เป็นตาเด้ออันหมู่ตัวเฮาเฮาอยากได้นะ
แม่น
เฮาเพิ่นอยาก
เชื่อเขา
แม่น
ได้อีหลีแม่นแม่นแม่น
อีหลีใด คือค่อยไปแต่ละเทื่อนี่ค่อยเสียเงินหลายปานใดนี่
อืม แม่นแม่นนั่นแหละ
ถามรถนี่อัน ผู้ไปนำข่อยบ่แม่นข่อยผู้เดียวนี่ อันเบาแหล่นี่
โอ
อืม
ไปกับเบาแหล่ไปอัน
้
บ้านนั้น ไปจังอันเมืองนองนี่
เมืองนองหันบ่ประตู
ไปเมืองนอง
เออ
ไปชี้มือนี่เบิดหกล้านนี่เบิ่งลูกค่อยไปนะเจ้าว่าธรรมดาบ่เนี่ย
สี่หมื่นหกล้าน
ลึกเนาะ
คือเบิดหลายแท้ประตู
ขึ้นไปอัน วิลาอีกแม่นบ่ไปไปคืนเดียวนี่กับเบาแหล่นี่อีกนี่เสียช่องล้าน
อืม
โอ้
เออ
อืม
อันความหาอย่างใดบ้านนี่น่ะ อย่างนี้น่ะไปผู้เดียวบ่นี่บ่ไปกับไผอีก ไปกับบ่ว่าดอกว่านั่นน่ะคือน้ำเมือกน้ำมันเบาแหล่ก็มีแต่เฮาใช่ให้เรานะ
โดย อืมเออรถเบาแหล่บ่ไปเอารถเบาแหล่ไป
อืม แต่ เออไปขี่รถเบาแหล่
โอ้
ชนกันไปนะ
โดยโดยโดย
อ๋อ
โดยโดย
ฉันดอก
เป็นประตูครับนานหวด
ว่าตัวมันเป็นคนผู้อยากได้
อืมเฮาอยากได้ผู้นั้นซื้อมาเฮาก็อยากได้แหล้วเนาะ
จังว่าอันที่ไปเมื่ออื่นเมื่อคืนนี่คันหมู่ไปน้ำก็ไปบ่ไปแล้วก็สิไปผู้เดียว
โอ
นะ
เนาะ
อื้มบ่วนวายน้ำอีก
เอาเอาเอาให้บ่สิหลับดิไปนำ
อาๆว่าสิลัดเป็นเรื่องอยู่
เอาบ่สิหลับดิไปนำ อืม
ลูกน้อย
ลูกน้อยอีกแล้วหาลูกอีกแล้ว <laughs> เสร็จเสมอเด้
คอยกับบ่นั่นดอก
เสมอเด้ค่ะยัง
ไปเบิ่งแล้วก็พอเอาแล้วก็
ตามมือค่ะลูกน้อยคือกัน
ไปเบิ่งแม่นไปเบิ่งแล้วก็
สิเอา สิโทรให้ชุมน้องชุมนุ่งไปนำหลัง ไปเบิ่งซะก่อนวังเช้านี่มันก็โทรมาของว่าสิไปวังเช้านี่แหละ
อืม
อืม
บัดเข้าไปพี่แหละก็ยา มือฮื้อนี่มันไปหลีไปผู้เดียวโลด
โอ้
เนาะประตู
ยัด
ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
โดยโดย
หน้าไปโลด
จั่งใดเนาะแต่จั่งให้น้องชายขึ้นไปนำหลัง
อืม หากพังเบิ่งอัน
เนาะ
อืม
ผู้นี้ก็โทรมานี่
อ้าว
หากคันว่าตามมันนั่นบ่ไปอีนี่สิไปอีนี่
อ่า
ในใจตอนนี้ประตูอยากไปทางไหนหลายกว่าแน่
บ่ไปอี อันเชโปนนี่บ่ไปสิไปอีอันชะมวย
ไป
อืมไปสมวยเอาสมวย
เบิ่งหูพางมันอันอีชะมวยมันไปกว่าอีนี่
น่าน
เนาะ
มันอันนี้มาเบิ่งอัน
โดยโดยโดย
เคยแชตหาแล้วบ่หรือจั่งใดหรือสิโทรมา
กับทางนี้บัด อัน
เป็นจั่งใด
ชิ้นชอดบัดใครกว่าทางนี้อีกได้
ถูกว่าบ่
เออ
อืม
ทางนั้นน่ะไม่มีงัวมีอันนั้นไหนทางนี้ไหน
โดยโดย
เนาะ
ทางอันเชปูนเมืองพีนี่ตัวนี้บ่มีไหน
อืม มีมีแต่ค่า
เออ
ชุงชุดนั่นกับหมูตัวหนึ่งกับแบ้ตัวหนึ่ง
โอ้
เอาเด้อนี่คอยไปเอานี่ชะมวยนี่
ขายเขาข่อย
แต่เฉพาะเฉพาะชะมวยนี่ชามเมียนี่
อืม สามเมีย
ชามเมียเลยได้คอยเอานี่
โอ
อืมแข็งแครวัต
้
เออ
นี่ห้าเมียแหละเฉพาะแข็งคนละเมืองเด้นี่
แขวงต่างๆเมืองสิเนาะ
คือว่าอันอีอันอยู่บ้านกังนี่เมืองตะโอ้ยแข็ง
อืม
แข็งแครวัน
อืม
โดยโดย
เอออันชะมวยนี่บัดเมืองชะมวยแข็งแครวัน
อืมอืม
อืม
ทีนะอยู่อันอยู่ห้วยลาดนี่ก็ อันเมืองเมืองชาละวันแข็งชาละวัน
ไม่ครับใช่
ไปเอานะห้าเมียแหละอยู่หันน่ะ
อืม
ที่ว่าไหนเฉพาะอันแข็งชาละวันนี่ นี่นะ
อืมแนว
หากแต่ว่าผู้นักผู้เบาผู้นักผู้เบาดอกบ่แม่นว่า
แต่ละคนแต่ละคาเรือนบ่คือกันเนาะ
อืม อ่าอยู่เบิ่งเดินมานักอีอัน อันนี้ อีอัน นี่นะอีอยู่บ้านกังนี่นักกว่าหมู่เบิด
ใช่อยู่บ้านกลางนักกว่าหมู่บ่นี่นะ
อืม
เบิดเท่าใดบันกลางเบิดเท่าใด
โอ้ยบ้านกังนี่คันสิไลเป็นอันเงินเบิด เบิดชูอันอัน เป็นงัวเป็น
โดยโดย
แบ่เป็นหมูนั่น
อืม
ร้อยสี่สิบล้าน
ว่า
ร้อยสี่สิบล้าน
อืม เป็นเงินเนี่ย
ป๊า
ร้อยสี่สิบล้านเลยแหละ
ดสิแท้เลยนะ
เกิดมันยังบ่เห็นเนาะ
เอาคำบาทหนึ่งหลายไปได้เจ้าวะ
ร้อยสี่สิบล้าน
เฉพาะคำบาทหนึ่งอีนั่นนั่น
อืม
อืม
บัดงัวในชามโต
ห้าหมื่น
งัวอีกสามโต
เออ
<laughs>
บัดแบ่อีกชามโตหมูชามโต
ป๊า
เออ
ดมีแต่นั้นมีแต่นั้น
พี่เหลือกะลีเนาะ
เจ้าว่าเจ้าว่าลายไปไหนไหลไปไหลเป็นมูลค่าตัวนี้เงินอีกชาวล้าน
สาม ลึกเลยเนาะ มาเงิน
เออ
เนาะ
ขดองนั่นก็ชาวล้าน
กระดองชาวล้าน
ก็บ่ได้หลายดอกเออ
อืมโอ้เวลากำนักอยู่แล้วงัวสามโตแบะสามโตคำอีก
อันนั้นแหละเจ้าว่า บัดคำมันเด้บัดนี้
อืมนี่แหละตัวมันหนักนะ
อืม
อืม
คอยบัดไปนั่นมือไปหาเมียนะมือขอนะมีคำอยู่สองบาทเช่นเช่นสองบาทนะนะ
อื
โดย
และคอยว่าเออเดี๋ยวนี้นั่นคอยให้บ่ได้แล้วว่ะคำคอยสองบาทอยู่ในคอนี่
ม
อืม
เมื่อคอยก็มาเปลี่ยน อันอยู่ห้านนั้นหมอเบิบแล้วคงชื่อนะหันเด้บัดนี้
โอ้
เปลี่ยนนั้นเอาเช่นละบาทนั้นตื้มเงินเขาอีกพันหนึ่งนะหัน
โอ
จึงได้ได้เช่นละบาทนะออกมานั่น
้ จะได้แยกเฉดน้องเนาะซั่นบ่ได้เนาะ
เออเช่นเออเช่นละห้าร้อยเช่นละห้าร้อยบาท้
โอ
เคยขึ้นบางหันแล้วจึงได้เอามาให้พ่อเฒ่านี่ เห็นไหมฉัน
อืม แต่ละคนเนาะ
อืมบัดเมื่ออีก อันในคอลูกน่ะก็ช่องฉลึงเอาเมื่อเลย
นั่น นะ <laughs> เอามือเลยเห็นบ่
อันผู้นี้น่ะได้ เอาเมื่อเลยแล้วนี่ในคอลูกก็บังเอาแล้วแหละเนี่ยนี่ก็ยังเห็นอยู่ในคอลูกมันนั่นใช้ชอยเงินเช่นหนึ่งใช้คอยคำเช่นหนึ่งอยู่ใน
อืม ทั้งเงินทั้งคำแม่นบ่
คอลูกนะ
โอ้
โอ้ยคอยขึ้นฮอดลูกนะชิแม่นง่ายก็จนให้
โอ
เนาะ
อื้
เป็นจะแพงอะไรนะครับบ่แม่นลูกคอยได
ม
ลูกคนอื่นบ่ลูกผัวเก่า
ลูกผัวเก่ามันพุ่นมันได้ออกแต่ท้องมันเดือนหนึ่งคอยไปเอาโลดไปแต่งเอาโลด
โอ้แบบเป็นยังน้อยเนาะ
ไปเอออย่างน้อยอีหลีแล้ว
ไปเบิ่งเด็กน้อยเป็นตาแพงนะเด็กน้อย
มาฮอดพี่มันห้าหกเดือนลีน้อยห้าหกเดือนมัน
อืม
หัวเอือกเอือกเอือกโอ้ยคนบางคนอ้วนช้ำขาวจูนพุ่นอยู่อีนั่นน่ะโอ้ย
แม่นแหละ อืม
กูแต่งแม่มันถ้ามันอยู่นั่นน้ำกูนั่น กูเอาสองทบคืนมาขดองแม่มันคือจะว่าแล้วครับอีนี่นั่นอืม
เนาะ
มันลากเมื่ออีนั่นก็ดีป้าเลย
สรุปแล้วคนรักเมื่อจากคนประตูแบบเมียคนที่รักเมื่อนี่
เอาหกเมียแหละ
พวกเมียบ่ที่รักเมื่อนะ
อืมหกหกผู้เมื่อบางทีนี่ผู้ที่
โอ
หกผู้
หกเมีย
้
ที่แปดอันนี้บ่แปดมื้อนี่
แต่ได้ได้ขดองคืนนี่สี่
อืม โอ้ยังมียังมีได้คืนอยู่เนาะ
สองคนบ่ได้ อืม นี่เด้อีนายตู้โฮมนี่แหละครับอีเมื่อวันชื้นนี่แหละนี่บ่ได้ขดอง
บ่ได้ค่าดองบ่
อืมไก่หันแล้วได้เบิด้
โอ อืมๆๆ
ได้ขึ้นเบิด
เนาะ
หากบ่ได้เอากำไรใด เอาช้ำมันทอดเสียไปหันไหน
เอาซ้ำเอาเสียไปแม่นบ่
เออสมมติว่าเขาทอดสิบล้านก็
กำไรมันก็อยู่ในหั้นแหล้วตุจาน
ได้คืนสิบล้าน
อืม
ก็อยู่ในหั้นแหล้วกำไรกะ
เออเออตัวนั้นแหละ
<laughs>
<laughs>
เอ้ย
มันจนว่ามันว่าค่อยนั้น
เนาะ
ค่อยนั้นเสียทาสขาดคุณย้อนเจ้า
อืม
หากแต่ว่าเงินคำนั้นชงเจ้าไว้แล้ว
อืม
เสียตนเสียตัวนี่แหละเอาเรื่องของเจ้าคนบ่ได้ไล่เจ้าเมือง
แม่นอยู่ตัวนี้
คือกันกับมัน อีเฮงมันลานตาหุ่งนี่แหละนี่
อืม อืม
ไปฮอดตาเฮงอันอีนาย อีตาหุ่งไทยเสียงก็เบิ่มเบิ่ม เอ้า เสียงนั้นบันทึกกันเมียนแหละ
อืม
เจ้าบ่ได้เบิ่งมาเบิ่งดูอ่านเบิ่งดูเจ้าก็คือพระบาท
อืม
ถ้าว่าใช้นี่ยิง เสียชำนั้นยิงนี่ใช้ก็เสียชำนั้น
อืม
เดี๋ยวนี้ไผไปก็ไผอันปะไผเดี๋ยวลูกหลานชาวเจ้า
อืม อืม
อืม
อืม
คาแล้วบัดนี้ชงข่อยมาจักได้จักมือบุตรหุ่งตายโอ้จ้าทุกข่อยว่า
แน่
เออเนาะประตู
มันบาป ที่สั่งข่อยนบอะไรได
เออ
สั่งเว้าเนาะเพิ่นก็เนาะ
อืมบัด
ยิงยิงหนีเราก็ต้องได้คืนติ
ตัวปะหมู่บัดบ่จักเสีย
เออ
ว่าว่าคันเจ้าบ่นี่ บีบบี้ข่มเหงกับลูกกับหลานข่อยมันบ่มาก็เอามาถามที่ลูกเจ้า
อืม
ถามไปจัง
อืม
อืม
บัดเอามาถามบัดบ่หันว่าบัดนี้ว่าข่อยนั้นว่าคนอนุญาตว่าชีรู้นั่น
โอ
เราชีก็เรียกก็ดอจนว่าอยู่บ่ได้หน้าเหลืองหน้าลาไป
้
อืม
บัดบ่หันว่าบัดนี้เสียโลดเสียโลดเพราะว่า
แน่
ยังว่าแต่อีนี่แหละอีเมื่อวานชื่นนี่ว่าข่อยชีเก่งชีหลายกัน
อืม
เนาะ
อืมอีอัน อันนี้นั่น
อ่าต่อ
คอยเว้าชื่อๆแล้วอีนี่นะ
อืม
จนว่าฮอดนั้นน้ำลาม
น้ำลายก็ว่าบ่
หมอหลายได้เป็นลาบนะโอ้ยหลีบ่อ้ายบ่มันว่าเจ้าเฮ็ดหลีรอนั่นเอ้าของมันเขาสิเอามารูปมันของมันซื่อๆว่ะ อืม
เป็นเมียเขาแล้วเนาะ
เอาแล้วเป็นเมียล่ะ
เอาแต่ง
กลางเว้นบ่จักกลางคืนบ่โย
เขาไปขอมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เขาจะเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดแล้วว่ะปลาอยู่ในหนองข่อยข่อยจะกินยามใดก็กระตึกมากินแล้วบอกว่า
อืม อืม
ตุจานมาบัดนี้รุดพ้นได้ตุจานเอ้ย
เออ ป่านนั้นนั่น เขาถามเขาถามเพิ่นว่าเอามันบ่แม่นเจ้าได้ว่าซั่นมันเจ้าน่ะเอาของน้ำมันหมอหลายนำบ่ เอาโอ้ยว่าคันเจ้าบ่เชื่อก็มามามาบังดูเลยเฮือนข่อยนี่ว่า
เออ
อืม
ข่อยเห็นว่าบ้านห้วยม่วงดอกกัน มากินดองไอ้เพลงนี่ปีนั้น มาแล้วกับ มาขอชิมสามคนตัวเองเอาให้จอกหนึ่งชิม
อืม
อืม
เมื่อเมื่อมอนบาท
เอาเลย
เอาแล้ว
ไปนอนบ้านผักอยู่อัน นี่ นอนน้ำผู้เช้าอยู่ทางแบ่งเมื่อเช้ามาหัวอีกอีกหัวไปช้ำตัวเองว่ะ
เป็นได
เมาบ่หรือใดเมาบ่
มามามาให้อีกมาให้อีก
อืมติดติดใจวะ
อืม
โอ
เอาติดใจ้แล้วมัน
ติดใจเนาะ
ได้มักเด้
อืม
อืมอืม
นั่นจัง
โอ้
คืออัน
จิตใจ
อันผู้อันอันนี้แหละอยู่อัน เพียงอยู่ตะแขกลักลักทางเวลักเช้านี่นะจากบ้านอย่างนี้ จากมือไดสิลงมาเอานี่
เนาะ
เอานำนี่ นั่นแหละหมอนั่น อยากได้อันของดีมาโลดว่าของดีนะมาโลด
อืม
อืม
มีไห่นะเนาะ
มาโลด
มี
หาประกัน
อืม
อันหนึ่งเนาะอันชองมากอะคือกันกับปิ่นปัวแม่นบ่พวกขั้นกับคนกับหยังหักไม้ของยานี่ใครต้องการแล้วมาโลดกับเครื่องอัน
อืม
คือกันกับนิ่มมาใช้อัน ของบ่อเจือดนั่นแหละ มีลิลวอมาโลดมาลองเบิ่งโลดก็ได้
อืม
ของอันนี้คือกันกับอันของลิน ของลินของลินชาวนั่น
อืม
อันแนวใช้ผู้ชาวนั่น
อืมอืมอืม
อืม
ตัวนี้พันผู้เชนแล้วอยู่น้ำข่อยหักบ่เป็นเฮือนข่อยบอกแจ้งโลด
อ
เออืคันว่า
ม
มักอีนั่นแล้วนั่น คันบ่ไปน้ำข่อยบ่เอาจักกีบมาโลดก็ได้
อืม
เอาแล้ว
โอ้ท่าเลยแม่นบ่
เออ
อืม
เอาโลด
โหดแท้ตุจาน
ในใจอยากให้มันท่าว่าโอ้ยมันจะเก่งไปได้ว่าจะมาโลด
อืม
ใช้หีบไว้ก็ร้อน
โอ้โหเอามาโลดอันตัวนี้นั่น
หีลึกแท้
คันว่ามันบ่ไปน้ำน่ะข่อยบ่เอาจักกีบ
อืม
ขนาดลูกนายพันนาย
เออ
หมื่นข่อยก็ยังเอามาอีนี้อีโลดนี่นะนี่พ่อมันก็ได้พันคนชาละวันนี่
โอ้
ไปแล้ว มันย่างตามทางเนาะค่อยค่อยไปปัว
เลย
อ๋อต่อ
เขานี่ ผู้เช้าล้วนไม่ห้างว่านะอันผู้แพ้ผู้หัวนั้นไม่ห้างลูกนึงเขาว่า ผู้ย่างก้อนนั้น
อืม
ผู้น้อยๆนั่นผู้เช้าว่าฉัน
อืม
ค่อยควักมือมามานี้ค่อยว่า
อืม
มากินต้มไก่
อืม
อืมจ้างค่อยไดเอ้าเทิงจ้างบัดเทิงให้กินต้มไก่มันก็เหลือพอแล้วห้องค่อยนะแม่ค่อยจะไปกินน้ำเจ้าบ่แล้ว
เนาะ
เจ้าห้องค่อยแล้วค่อยจะไปกินน้ำเจ้าแล้วเอาเงินให้ค่อย
อ่า
เออมากินโลด มาแล้วก็กินข้าวน้ำกันค่อยกันย่างเมื่อลิ้นเฮือนเฮือนผู้สาวนั่น
อืม
เมื่อแล้วก็พ่อมันนั่งกินข้าวอยู่ โอ้พอตู้มาแต่ใช้วะ
อืม
พอพ่อมันห้องพอตู้ห้องเฮานั่นเออพอเฒ่านั่น
<laughs> โอ้ย เออ
โอ้ยมาแต่พุ่นแต่พี่แล้วมาผัวผู้นั้นผู้นั้นวะเออโอ้เจ้าเป็นหมอเนาะเออเป็นหมอ
อืม อืม
อืมมากินข้าวนะมาเชิญเชิญแค่ว่า มาเลยกับของในเมื่อนำลูกสาว
อืม
เขาเนาะคอยอยากได้ผู้นี้
เออ
คนนี้ แช่เอาว่าพ่อเฒ่า
อืม อืม
เอาแล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าเว่าถูกต้องกันแล้วก็เอา
เออ <laughs>
เอา คันบ่อยากได้คนกับบ่มานำได้วะ
อืม
เอาเว่าถูกต้องกันแล้วเอารถเราอะ เรื่องฮีตของสองประการนั้นมาเว่าทีหลังนอกเราอะ
อืม
คันมากันนะคันเราเมื่อน้ำคอยคอยเอาเมื่อเลยเด้อพ่อเฒ่าเอาเมื่อรถ
อืม
จักหน่อยก็เข้าไปแต่งเอาเครื่องเสียงขวักขี้ขวักขี้แล้วมันมันของมันที่มานำเลย
โอ้โห
อ่าเตอ
มันติดใจแหละ อัน กระเป๋าไปจังอันเพชรแช่กันนะอันเขาชื่อในอันนั้นน่ะ
ลึกอีหลี
เป่าหีดอันใส่เครื่องนะบ่เป่าลายแทรกนะบ่
เออ เออมันมันชี้พูดทั้งนั้น
อืม โดยโดย
กับผู้ใหญ่เราปานกลางเลย
อ๋อ
มันออกมา เต็มมันนั่นแหละเครื่องนุ่งมันน่ะ มาห่อแล้ว
ดึกเนาะ
อันมันก็ยอมมือเฉดพอมันพอ เขาชิเมื่อน้ำพอคุณนี่ได้วะ
อืม
มันห้องพอคุณนะห้องตัวเองนะ
เออ <laughs> เออ
พ่อใหญ่ เอาเมื่อก็เมื่อแล้วอันบ่พาวเด้อเราคอยถามก่อนจะอยู่บ้านไหน
เออ
ก็ไปบอกเราเราก็จดเจียมาจดแม่ข้างในนี้ได้เท่านั้น
บนอยู่ประตูนี่บ่
พอพอเท่านั้นเออจด
เอาเท่าจดเมียนบ่
จด
อืม
ชื่ออะไรชื่อนั้นชื่อเพชรอะไรชื่อ
อืม
อัน อันนั้นเราจดเอาหมดนะ
อืม
เมื่อเราอ่ะบัดนี้ ถึงก่อนอยู่เชโน
อืม
มามากับมามานี่ได้หกมือ
หกมือไปไหนหกมือบัดนี้
หกมือมาเรา
อาลาด
ใช้ไปย่ายควายกับควายเจ้าใช้ย่ายงัวกับงัวเจ้า
อ้าว
เอาเร็ว
อ้าวแล้ว
อยู่ในได้ฉลุนะมันเข้าในได้ฉัน บ่แม่นเข้าค่อยบ่เจ้ายังกินว่ะ
เอาเลย
หักบ่แม่นขี้ข้าน
เป็นอะไร
แอบเฮา
แอะโอ้
คันเฮาไปแล้วก็ไป
อยากไปนำ
คันย่ายงัวก็เฮาย่ายตัวนี้มันย่ายตัวนั้น
อ้าว
อืม
เอาตุจานอายุจักปี
สิบหกปี
หันเด้เด็กน้อยเว้ากันแนวนั้นแหละตุจานเอ้ย
เออนิดน้อยแล้ว งามบ่เว้าทั้งงามนั่น
งามแม่นบ่
ทั้งงามทั้งขาว
อ๋อ
ขาวก็โว้ยช้ำกันแล้วก็เอียน
จำจอกกล้วยแล้วบ่
บ้านกังนี่
โอ้ต้องมันเอาใจแล้วได้เมียเด็กเนาะ
อืม
จะได้เพิ่นแบบ
บ้านนี้ บ้ากูก็สิเอาอีนี่ไปมันก็สิดินช่อยกูอันนี้มันก็สิเป็นเฮือนบ่ได้บ่
โอ
ประตูขึ้นบ่
อื้มก็เบิดบ้านนี่มาเห็นก็โอ้ยธรรมชาตินั้นมันงามอีนี่เออ
อืม
หันเนาะ
นี่ตีนนิ้วมือปันเหลาเอาเขาว่า
อาเตอ
ป้า
พอเอามันเข้าไปนี่อืมปัน
ปานแต้มเอา
อืม
แต้มนะ ไปในบ้านเขาไปเห็นเอามาจะใช้เนาะเขาก็คือว่าเอาไปไปเชโน่นี่ก็ไปนำสองเทือ
อืม
เขาไปเห็น เขาฮอดห้านนั่น อันขายคำตะเบิบตะเบิบอันนี้บ่ตู้อันเมียเอามาใหม่เอออันนี้แหละป้อโต
อืม
เขาไปบ่อนผากเงินนั่น ธนาคารส่งเสริมมันปัจยืนอยู่ในรถข่อยเนาะข่อยเขาไปโอนเอาเงินเด้เมื่อนั้นข่อยสิเอาเงินนั้นออกมาห้าหมื่นนะเมื่อนั้น
อืม
อันบ่ตู้อันอันนั้นนั้นมานำนั่นแม่นไผเอาเมียข่อยว่ะ
อืม
มานี่จะก่อนยาหลานเขาเขาไม่ได้ห้องว่านั้นเขาห้องยาหลานห้องเมียคอยนะเออ
ห้องอะไรห้องยาลาน โอ้
เมียพอตู้นะมานี่ก่อนว่านะ
เออ
มาเขาก็ ของตำรวจอันอันนั้นยามธนาคารเด้
อืม
แล้วก็ อันคำแพงอันอันนั้นนั่นเราก็เอาเอิกแล้วมือเนี่ยอันขอขอโทษด้วยว่าฉันอายุเจ้าหลายปานไหนที่พกปีมันว่า
อืม
มาเลี้ยวเพิ่งจะก็ เป็นตู้จะว่าเอา
บ่อยากเชื่อเลยเนาะเออ
วัดนี้ก็เอาเนาะ เอา ฮันนาเขาชี้เอาชิบชองปีตัวเขาก็หัว
อ่าเตอ
เขาขนาดขนาดเขาย่านแล้วย่านแล้วเขาว่า อืม โอ้ยว่ะ
เส้นนะ
เขาจะมาเอาแล้วเบิ้งเอ๊ะ เอ๊ะ
อ้าว
หัวบ่พ่อตู้
ฮะงัวนะมันเขากินเบิ้ง
งัวเขากินหวานบ่
เออ
อ
เอ๊ะ
มันกินจนสิ่เบิดแล้วพ่อตู้เองแน่
าเตอ
มันกินนอวานนั่นเบิดแล้วเอ๊ะ
เนาะเบิดแล้วพ่อตู้เอ้ย
ต้องไปเห็นหัวได้หวาน
ของคนไหนนี่ไหน
บ่แม่นบ่หวานอึ่งน่ะ
เออ
วันอื่นก็มีต่างหากดอก
โอ้แล้ว
ถ้าเพิ่นละเด้อันนั้นนั่น
ทาเรียบร้อย
เออถ้าเรียบร้อยแล้วอันนั้นนั่น
ป๊าดเตอ
เอาโลดคอยจังว่าเอาผัวเด็กว่าเฮ้ยเอาไว้ไว้เด็กว่าว่า
อาดสิกล้าเอาอยู่บ่ล่ะตุจานบัดนี้
อืม โยกล้ากล้าเอาก็กล้าตายนั่นแหละ
เออ
คอยบอกเท่านั้นแหละ
อาดเตอ
อืมอย่างแม่ได้ถูกเนาะ
กล้าเอาก็กล้าตายบ่ได้อัน ที่มีปัญญาไปเอาก็เอาโลดอีอันนี้นั่น
อืม
ผู้สิเอาก็บ่กล้าเอาเด้ตุจานเอ้ย
เอาคันบ่คันบ่แม่นเศรษฐีเอาบ่ได้เป็นนั่นจังว่าเอาบ่ได้ เพื่อมันสิจ้างเอาเฮาเอาออกแกนของอีนั่นนั่น
อืม
เฮาเอาไปแสนบาทพุ่นโลดนั่นแล้วมึงรู้มันก็ยังบ่จะตายฆ่ากัน
น่ะ
เอาแล
เฮาสิปามั้นตายฆ่ากันนั่นนะเดี๋ยวนี้นะ
ว
มันจะยังบ่คือว่าฉันดิ้นฉันโดดกระเดียกระดอถ้าฉันพอแห้งฉันนี่เอาโลด
อาดเตอ
คันบ่เชื่อนี่เอามาโลดนั่นแก้วนี่ที่ท้าใช่แล้วเอาจกคันสิดึงออกได้นั่น
โอ้
มือขาดคาโลดแหละ
น่ะ
อาดเตอ
อืม อำไปอย่างอันนี้
อืม
พิลึกเนาะ
โอ้ยคอยกินเงินนั่นอันนี้มาช่องชามหัวแล้ว
ของแท้อหลีอันนี้
อีนายอันอีอันนั้นอยู่อัน บ้านนั้นน้าบางมีนี่เด้พระนี่เด้
อ่าฮะ โดย
คือว่าคอยเอาหกหมื่นพุ่นชุดนั้น
อ่าเอาออกนั่นไหน
ไปฮอดอุบลไปเอาออกน่ะ
ออกบ่ได้
เอาก็ไม่ได้เขาก็แหงออกแล้วเนาะเชียร์เงินจากเท่าไหร่ห
อาดเตอ
มื่นบาทแหละ
มันเสียเงินทุกหมื่นเนาะเนาะ
ผัดมาเชียร์ให้คอยหกหมื่น
อ่า
คอยจะไม่เอาออก
อย่าเจ้า
กับเมียเขานี่คอยว่าแจ้งเลยนะลิ้นบ้าวลิ้นผัวเขา
เอ อเตอ
อืม
แล้วผัวมันมาเอาเครื่องน้ำข่อยนี่
โอ
โอ้ย
ไว้ใช้เพิ่นนั่น
้
มาคือข้าง
ทหารนั่นอยู่อัน นี่อยู่ในอันเชโน่นี่
อยู่ในชโนเขานี่
เออเชโน่นี่ชื่อชาญนี่อันหมอผู้เอามือใช้เมียน่ะ
พวมเราไปในข่อยเราพาไปเด้ เราดุกไปหาเด้
โดยโดยโดย
เขาปฏิว่านั่นไงเมื่อเว้านี่ตะบิดนะเว้ากันนี่ว่าเจ้าลิ้นผู้นั้นผู้นั้น ผู้บ่าวนั่นผู้มันลิ้นเมียมันนั่นมาใหม่มันช้ำล้านห้าแสนบุญเสียหมูตัวหนึ่งกับเงินล้านห้าแสนให้
ไม่ไม่ โอ้
เออ
บัดเพิ่นไปฆ่ากันกับเมียมันเพิ่นเสียหกหมื่น ตัวได้หลายล้านห้าแสนกับอันหกหมื่นเขาจะว่าป้า
มือกล้องมือหาเห็ดตา
มันจะมาโอ้ยมันว่า
เออ
มันว่ามันว่ากับตัวเองมันน้อยโพดจะเอาน้อยโพดมาหกหมื่นเอาจัก
อืม
อย่างเงี้ย
สองแสนบาทนี่เป็นยังมันว่าป้าแม่นั่นเขาไปฮอดอุบลพุ่นไปเอาออกยังบ่ได้วะ
หมานอยู่แล้ว มันยังไงน่ะ
ไม่ยังบ่
งูทุกจาน
งู
อ่า
เอา งูหยังอ่ะน่ะเป็นยังบ่ตีแน่ ไปใช้แล้ว
งูนี่น้อยนะตุจานงูป่างู
งูหยัง บ่แต่เดี๋ยวว่างูใหญ่ราคามันน่ะ
อันนี้ซื่อๆมันไปแต่มันย่ามันตุจาน
เดี๋ยวงูมันกินไก่เนาะงูมันคิดบ่ได้จะไม่ไปไหน
พุ่น บ่มีบ่มี
เอ้าจะคือ
งูสิมีพิษเนาะตุจานเนาะ
อืม
เนาะ
เดี๋ยวว่าตัวใหญ่มันค่า
แถวนี้บ่ต้องย่านแถวในสวนนี้นะ
ตัวใหญ่มากินไก่เนาะงูมากินไก่น้อยนะตัวใหญ่นี่
อืม
ว่านตุจานกัน
อืม
ว่าหลาย
ไว้เบิด
ของดีบ่
ของดี
โอ้ยาก
งูมีพิษหรือบ่มีพิษบ่ต้องย่านเนาะตุจานเนาะ
อันนี้แก้แก้กระเพาะแน่แก้ปวดแก้หยังครบบ่ได้ละอันนี้
พูน อาโต
มันบ่น้อยๆ
มันหวาน